โอ้หวัดดีครับพี่น้อง วันนี้กลับมาพบกับผมเดอะซิมซีอยู่กับโรบินซาซาซากับบ้านหลังเดิม Residential เริ่มกันต่อเลยพี่น้อง นอนสิพี่น้อง ไปเร็วเข้าส้วม แม่นี่ กินสลัดอะมีไหมเนี่ย เออ ถูกปริ้นโปรแกรมโปรแกรม มอดเกมปะมอดเกมนี้ โอ้ยโรบิน ไปอาบน้ำแม่งเอ้ยไม่ขึ้นไหนมันจบจบ โอ้ สนุกมากเลย ไปทำความสะอาดหน่อย
Lanka.
Kasi.
Chilo. Bim. Choff.
Oh,
Hartha Klarsha.
Wabara Meshka Train.
Flash. Miko.
Ah. Wef Web.
Bay. Argan Orgoff Wash. Bazarik.
Almost.
Chicks Block. Seven A.
Abrosa.
Fa Balafoy. Blasho and a Fej.
Ah.
Ship.
Franjwag.
Oh.
Minchi Spolip Mimlet.
ไปนอน โอ้นอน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 แม่มีคนมาบ้าน
Drobus Varric.
โอ้ โนโน
Philibot. Lupus.
Obero. <laughs> Yadavelk.
โอ้ นักเรียนไฮสคูลเว้ย
Boy.
Quinar. Chipor.
Yep. Funiata, huh? Funiata.
Yazip.
Shmezhel Klim. Yiklawush. Wanzam Kinakube.
Bator? Ah.
รับไม่ได้
Drobus Varric? Skeebs.
Oh, Meeve Binkoya. Sarabixu. Huh?
Huh.
Oopla?
Ah.
ไปนอน จีบไม่ได้โคตรน่าเสียดายเลยพี่น้อง
Kozum. Ah.
ไปดิสคริป
Wow.
อธิบายไอเดียดีๆ
Drogum.
Melpunk.
Wisub. Enkel Mifwa. Beckon.
คุยเกี่ยวเรื่องเกม
On
Ah.
Ooh, Mano.
Wanna fish, Beloy. Flamon. Supposed to
Neighbor เป็นใน โอ้เป็นลูกไอ้นี่ เป็นลูกนี่ว่า ไปอาบน้ำ อาบน้ำอาบท่าก่อน กิน ก็กินตอนเช้าต้องกินไอ้นี่ เฮ้ย happy พอแล้วมั้ง ใจเย็นนะอย่าไฟไหม้ เดี๋ยวไปแค่ขี้หน่อย ไปขี้กันนะพี่น้อง เก็บจานก่อนเก็บจาน ดิ้ง กลับมาพักเอาเว ไปเกมหน่อย เอาซ่อมสิ เฮ้ยเลิกกัน
Oh.
Hmm.
Huh?
Uh-huh. Nona Fej, Yasharu, Dorne, Weibo, Hapjam Abaveen, from
Silva.
เป็นนักเรียนเหมือนกัน
Marco.
Fibachi Narshal.
Mujipichi, Mwashupaza, Buevko. Orb.
Nurchel. Mabish.
Hmm. Ah. Neat. Gumazang. Mishkabash. Fari.
Hisma. Franj Banfa.
Babwa. Buddha.
Hapjam. Frolus Yaba. Scoop. Weibo.
Spinay. Uh-huh.
Ooh. Hmm. Oh. Uh-huh. Oh. Oh. Huh. Huh. Grick. Huh.
เออคุย
Oh.
Shklafi. Shabibwa.
เรื่องบ้าๆ
Nathan.
Kaluzorba. Yableek.
Hada.
Ah.
เดี๋ยว
No big army.
เร็ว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 อย่าเพิ่งกิน
Wing. Shimaraga.
Frefa? Watin Jalope.
Cebu? Ah. Huh?
Pen ooh ooh Alfred Fwis Tevin.
Nay. Gradub Stanzo Le Yerp.
Huh?
Upila.
Hmm.
ไปรีบกินรีบกิน รีบกินหน่อยนะ
Soup.
Nomsapona. Nukum Go Wissip. Ravenina. <laughs> Swafa. Merkid.
Tibinahu. Filba.
Hey, you. Don't
วิเรื่องตลก
Noi. Noi. Fras.
ฟาสต์ฟู้ด เอ็มพลอยเออร์ เป็นพนักงานฟาสต์ฟู้ด เป็นพนักงาน เดี๋ยว วันนี้จะทำงานแน่ เต็มละ เต็มละ ตื่น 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 ในขี้เซา ไปใช้ห้องน้ำ อาบน้ำ แล้วเดี๋ยวมาทำกับข้าวกิน จะมาลดน้ำหน่อย มีแรงบันดาลใจแล้ว มาฝึกกีตาร์ ไป ก็ใกล้เคียง ฟิก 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 แม่งกูลืมจำได้เลย ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขอร้อง please เลื่อนเลย เลื่อนขั้น เลื่อนขั้น แม่งไม่เลื่อนรอบนี้ เดี๋ยวมึงใจเย็น นี่ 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 แฟนมึงมาบ้านแล้ว
Charlotte.
Oh,
Ratio Elba.
Sherza.
you.
Barbu. Funiata, huh?
Bariki.
Funiata.
Ah.
Yabasane. Shibney. Kuknafish.
Hmm.
Pink.
Gwanza.
Mimlet Sabricia.
No.
Huh.
Like.
Benor. Shusha Dwink. Uspa.
Hmm.
No.
Subane? Ah.
Goose.
Yabasane. Yorichabo. Glaffin Pispa.
Yogs. Sigluna Biro Binakapa. Arsafe Evil Puem.
กินกินกิน
Wibisilk.
Sombra.
Hmm.
Yikla. Glamula Wane. <laughs> Wabisi.
Obero.
Yeah. Alfonsa. Clara.
Oh. Yabao Nesha. <laughs> Obisha Frobo. Griha. Yobamativo. Hibane.
Ah.
ไปไปพี่น้อง เร็วพี่น้อง พ่อขี้เซาตื่นได้แล้ว อาบน้ำ
Doodly. Wesabu. Former Sikafu. Doodly. Ah.
รอบนี้เอา ซีเรียลไป
Ah.
ไป ดูทีวีสักหน่อยให้มันแบบคลายเครียด โปรแกรมอยู่ไหนวะ
Ah. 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 Yeah. Ah. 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 Can. Ah. Ah.
ไปพี่น้อง เอาเครียดเฉย ได้เลื่อนขั้น มาเล่นเกม เกมหน่อย ไอ้นี่เป็น engineer มือแบบเอน คนแบบอะไรอ่ะเขาเรียก engineer มือดี วิศวะ มือดี วันนี้ไม่ว่างว่ะหนู โทษว่ะ วันนี้โทษว่ะไม่ว่าง คีนอัพ โอเค มานอนฝันถึงหาอะไรบ้างวะ มึงตด มึงตาย ฝันถึงแมงมุม จ้า อาบ เอ้า เฮ้ย อาบน้ำ เดี๋ยวพอขี้เศร้า มอดเกมรอบนี้มอดไอ้นี่ ไปมอดเกมกัน Just gonna stand by me was me but เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์อีก เดี๋ยวลิขสิทธิ์บินมาหากูอีก 75% ลูกขึ้น 75 เร็ว แล้วเดี๋ยวไปกินข้าว เอาไม่ทัน แม่งเอ้ย แม่งไม่ทันว่ะ เดี๋ยวกลับมาจ่ายค่าฟงค่าไฟ ดูทีวีสิ เดี๋ยวนะกูก่อน ทำกับข้าว ไม่ได้อะช่วงนี้ยุ่ง มึงก็เก็บก่อนสิพี่น้องค่อยมานอน โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่างแม่งเหอะ แล้วก็สวัสดีครับ